โอมชานติ วันนี้วันที่ 7 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน การศึกษานี้สูงส่งมากๆ ในสิ่งนี้เท่านั้นที่มายาลาวันทำให้เกิดอุปสรรค ในสิ่งนี้เท่านั้นที่มายาลาวันทำให้เกิดอุปสรรค ให้คงอยู่อย่างระมัดระวังเกี่ยวกับสิ่งนี้ คำถามของเมอรีในวันนี้ งานรับใช้ที่ลูกทำจะขยายตัวได้เมื่อไหร่ คำตอบ เมื่อลูกๆผู้ที่ทำงานรับใช้ เริ่มเป็นผู้ทำลายการติดยึดได้อย่างสมบูรณ์แล้ว เมื่อลูกนั้นหนักแน่นและเป็นยกยุค งานรับใช้ที่ลูกทำก็จะเพิ่มขึ้น แล้วลูกนั้นก็จะมาเป็นเครื่องมือที่จะยกระดับคนอื่นๆได้ เมื่อสติปัญญาของลูกนั้นมีศรัทธาอย่างเต็มที่แล้ว ลูกใส่ทุกคำสั่งของพ่อเข้าไปสู่การปฏิบัติ ลูกก็จะมีความสำเร็จในงานรับใช้ที่ลูกทำ ดังนั้นบาบาพูดว่าเราจะต้องทำตามทุกๆคำสั่งและแต่ละคำสั่งของพ่อเพื่อที่จะมีประสบการณ์กับความสำเร็จในงานรับใช้ แล้วงานรับใช้ก็จะขยายตัวด้วย สาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรก จงมาเป็นผู้ที่มั่งคั่งด้วยทรัพย์แห่งความรู้ แล้วก็ทำงานรับใช้ที่จะยกย่องชื่อเสียงของพ่อ จงมาเป็นผู้ที่สติปัญญานั้นมีศรัทธาอย่างเต็มที่ อย่าได้มีความสงสัยเกี่ยวกับสิ่งใดๆ จุดที่สองเพื่อที่จะรับมรดกเต็มๆของลูกจากพ่อ จงปล่อยการติดยึดที่ลูกมีกับสิ่งของ ที่ลูกพิจารณาเป็นของลูกออกไป อย่าได้มีความซาบซึ้งใดๆ กับมรดกทางโลกโลก พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นเกราะกันอุปสรรค แล้วโบยบินไปได้ด้วยความรวดเร็ว ด้วยจรวดของพร ซ้ำ ขอให้ลูกนั้นเป็นเกราะกันอุปสรรค แล้วโบยบินไปได้อย่างรวดเร็ว ด้วยจรวดของพร ในขณะที่มีความสัมพันธ์อยู่กับแม่และพ่อและทุกคนอื่นๆ เติมตัวลูกเองด้วยสมบัติของพร แล้วลูกก็จะไม่เคยต้องทำงานหนัก ที่จะเพียรพยายาม อย่างเช่นวิทยาศาสตร์จรวดนั้นเร็วที่สุด ในทำนองเดียวกัน ในยุคบรรจบพบกัน เครื่องมือที่เร็วที่สุด ซึ่งจะเคลื่อนไปข้างหน้าได้เร็วก็คือ จรวด อันสูงส่งของพรของทุกๆคน ด้วยสิ่งเหล่านี้ไม่มีอุปสรรคจะสามารถแตะต้องลูกได้แม้แต่เพียงน้อยนิดลูกจะมาเป็นเกราะกันอุปสรรคได้ด้วยสิ่งเหล่านี้แล้วลูกก็จะไม่ต้องลบลาคติพจน์ในวันนี้การมีความตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะยกระดับคนอื่นนั้นคือพื้นฐานของความยิ่งใหญ่ 3. การมีความตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะยกระดับคนอื่นๆคือพื้นฐานของความยิ่งใหญ่ อัจฉะ โอมชานติ